สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่แนวทางหวยฮานอยนะคะ ซึ่งในวันนี้นะคะมีสูตรเลขเด่นสองตัวมาหนึ่งตัว พร้อมทั้งวิธีการคำนวณสอนให้กับทุกๆท่านด้วยนะคะ และในวันนี้ค่ะ เราจะมาดูกันค่ะว่าสูตรนั้นได้แก่สูตรอะไร และวิธีการคำนวณเป็นแบบไหน รวมถึงเลขเด่นที่จะได้ในวันนี้มีเลขอะไรบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ สำหรับแนวทางหวยฮานอยนะคะ ผลรางวัล หนึ่งเก้าสี่เจ็ดเจ็ด ค่ะ และเลขหนึ่งของเรามาทำงานข้างบนนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวมาลุ้นกันต่อค่ะ กับหลักสิบบนได้แก่เลขสี่ บวกด้วยเลข หลักสิบบนได้แก่เลขเก้า บวกด้วยเลขสี่ตามสูตรค่ะ เก้าบวกสี่ได้เท่ากับสิบสามนะคะ เราจะเอาเลขสามตัวสุดท้ายมาเป็นเลขเด่นตัวที่หนึ่ง จากนั้นนับเพิ่มอีกหนึ่งแต้มนั่นก็คือเลขสี่ค่ะเอาละค่ะ เลขสามกับเลขเลขสี่ เดี๋ยวมาลุ้นกันนะคะว่าสามกับสี่ตัวไหนจะมา และแอดมินจับคู่อะไรให้เพื่อที่จะนำไปใช้เป็นแนวทาง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ สรุปแนวทางหวยฮานอยประจำวันนี้นะคะ เลขเด่นที่เราคำนวณได้ ได้แก่แทนแทนแทน ส่วนเลขที่แอดมินจับคู่ให้เพื่อที่จะนำไปใช้เป็นแนวทางนะคะ ชุดแรกได้แก่ตัวนี้ค่ะ ตามมาด้วยชุดที่สองนะคะ สองชุดนี้ชอบตัวไหนก็สามารถเลือกชุดนั้นไปใช้ได้เลยค่ะ และก็ขอให้ทุกท่านเฮงๆโชคดีค่ะ แล้วเจอกันใหม่กับคลิปวิดีโอหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ